คุณลูกค้าของเรานะคะมาแล้ว เชิญคุณลูกค้าค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอไปเตรียมอาหารก่อนนะคะ วันนี้คุณลูกค้ามารอแล้ว นะคะ นั่งคอยแป๊บนึงนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้คุณลูกค้าคะ จะมีไข่คนละใบนะคะคุณ มีไข่ต้มนะคะ เราจะเอาแต่ไข่ขาวนะคะ มีไข่ต้ม แล้วก็จะมีอาหารสูตรนี้ สูตรสำหรับหมาที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ยี่ห้อ Royal Canin ตัวนี้นะคะ ส่วน น้องเดลจะเป็นตัวนี้ค่ะแมทชัวสำหรับน้องหมาที่อายุ8ขวบบวกแต่ว่าน้องเดลไม่ถึงจะ7ขวบเดลทานได้ นะคะ เดี๋ยวคุณแม่เตรียมอาหารแป๊บ โอเคค่ะ คุณลูกค้านั่งลงก่อนนะคะ วันนี้คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะ รับอะไรดีคะ คุณรับอะไรเพิ่มไหมคะ วันนี้เรามีท็อปปิ้งเพิ่มเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณอย่าเพิ่งหิวเป็ดค่ะ คุณเอาอะไรเพิ่มไหมคะ วันนี้ดิฉันมีเมนูหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณอย่าเพิ่งกินหมี่ดิฉันค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณรอสักครู่นะคะ ใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเรากำลังปีนแล้วค่ะ เชิญคุณมานั่งข้างบนก่อนค่ะ นั่งคอยค่ะ ใส่อะไรเพิ่มไหมคะ คุณจะใส่อะไรเพิ่มไหมคะ วันนี้ท็อปปิ้งเรามีไข่ต้มนะคะ คุณ เอาไข่ต้มเพิ่มไหมคะ ไข่ต้มแล้วก็มี อันนี้แก้วมังกร เอาเพิ่มไหมคะ เพิ่มนะคะ ไก่เอาเพิ่มไหมคะ เพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเอาเพิ่มให้นะคะ พิเศษเลยนะคะ โอเค โอเค บรอกโคลีบรอกโคลีไหมอ๋อ ไม่ชอบทานผักนะคะ อ้วนบอกไม่ชอบทานผัก พี่เดล พี่เดลเอาอะไรเพิ่มไหม ทำไมหลุดจอไปอย่างนั้น เดี๋ยวเอาพี่เดลเข้าจอก่อน พี่เดลเข้าไปจอค่ะ ขึ้นเองเลยค่ะ ขึ้นเองเลย เอาไปค่ะ ไปค่ะ คนนึงไม่เน้นผักนะคะ อีกคนนึง ไม่เน้นผัก เอาอันนี้ไหม เอาอันนี้ไหม อันนี้เพิ่ม คนนี้เอาไข่เพิ่มไหม เพิ่มไข่นะคะ เอาไก่เพิ่มไหม อ๋อโอเค โอเค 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 งั้นคอยนิดนึงค่ะ งั้นคอยก่อนนะคะ ใจเย็นค่ะ ลูกค้าเราใจไม่เย็นแล้วนะคะ หอมค่ะ หอมค่ะ คุณหอมค่ะ โอเค นั่งลงค่ะ นั่งคอยนะคะ โอเค คนละ10 บาท จ่ายตังก่อน จ่ายตัง จ่ายตัง คนนี้จ่ายตังด้วยค่ะ คนนี้ตังค์ค่ะ จ่ายตังค่ะ โอเค อันนี้ตังทอน ตังทอนค่ะ จ่ายตังทอน เอาตังทอนไปค่ะ รับตังทอนด้วยค่ะ รับตังทอนนะ คนนี้ด้วยค่ะ โอเค อ้าว เชิญลูกค้า ลงมากินข้าวได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ ลงมาเลยค่ะ โอเคนะคะ ลูกค้าทางนี้ค่ะ เอาไงดี เดี๋ยวขยับเก้าอี้ลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้ามาค่ะ โอเค ลูกค้านั่งคอยค่ะ มาทางนี้ค่ะ ลูกค้าหลุดจอแล้วค่ะ ลูกค้าทางนี้ค่ะ1คนค่ะ ลูกค้า โอเค อ่ะคุณอลิสทางนี้ค่ะ